ลูคัส it's okay it's okay พี่ลูคัส
ต้นควาย
It's okay พี่ลูคัส โอ้ถามหาคู่บุตรไซยังไม่มี If you looking for someone, if you looking for love, no, not now. Why are you crying?
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ
มาดามเหมืองทอง
อ้าว มันคืออะไรครับ มันเรียกว่าอะไรบอกพี่ลูคัส
ผมเซียมซี
Copy me, follow me.
ได้เบอร์แล้ว
ยัง
เย้บุกได้เบอร์แล้วนี่
นี้ก็ได้เหมือนกันอ่ะดูที่เลขอะไร ของมุลินได้เลขเจ็ด
ของหนูไม่ได้เลขอะไร
อันนี้เลขอะไรอ่ะ ของมิมีได้เลขสิบห้าโอเค this one is my number. I will go and they will tell the fortune, the future, good or bad. You try. Don't let it come out all, only one. Like this until it out one. Focus. Oh, what is it? Twenty-one. พอแล้วลูก โอ้ยพอแล้วล่ะ
เอาอันนี้
อันนี้มิมีทำไม่เป็นนะต้องให้พี่พี่ เจ เอฟ ซี คอมเมนต์มามันทำยังไงทำไม่เป็น ของมิมีสิบห้า
ผมบุกเขีย
Your age twenty-one. Do you have coins? Twenty baht. Put it here, put it here. Yes. อันนี้ของมุลินครับ โอเค ยี่สิบเอ็ด อย่าพะวังนึกกังขา เปรียบเสมือนนั่งอยู่ในนาวาแล้วแล่นฝ่าคลื่นลมระบมไป อันโชคลาภหนักหนายังว่าขัด ยังอึดอัดมิเห็นหนทางได้ รออีกหน่อยจะสุขสนุกใจ คงรวยใหญ่ ยิ่งเกษมเปรมปรีดี ถามหาคู่บุตรไซยังไม่มี ขอจบที่คำทำนาย So first thing right now, what they are saying, your heart, your head, your mind, it's like you are in the lava.
What is lava?
นาวา It's something like it's like you are in the storm. Is it true? Like your heart, your right now it's not really stable. It's like difficult time. Do you have difficult time? You do? Even you come to Thailand with your family? But they said that you have to wait, you have to be patient, and then you will be success, you'll be rich, you will become big in the future. But if you're looking for someone, if you're looking for love, if you're looking for like marriage, no, not now, long time.
Why are you crying?
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ
ของมิมิที่สิบห้าผาสุกไม่ทุกจิต จะทำกิจแสนสมอารมณ์หมาย ผลจะงามหนักหนาพาทีทาย ถ้าค้าขายยอดดีมีกำไร แม้นถามบุตรสุดที่รักประจักษ์ชัด เป็นความสัตย์ชายตรงอย่าสงสัย ถามหาคู่จะได้ชมสมดังใจ แม้นถามไถ่ลาภหนาก็ว่าดี เรื่องเจ็บไข้หายวันกระชั้นชิด ไม่มีผิดไข่กบประสบสีจะเร็ววันทันฟื้นคืนชีวีถามลูกหนี้ยากประสบได้พบพาน ก็ไม่เคยให้ใครยืมตังค์ไปเราต้องไปละใส่รองเท้าปะ รักพี่มีไหม ปะพี่พี่ลูคัส Don't cry Don't cry
มันไม่อยากเอา
Why you want to marry? You want to get married? You want Thai lady? <laughs> How many? Are you sure enough? ลูคัส it's okay ไปบอกพี่ลูคัสเร็ว It's okay พี่ลูคัส
ต้นควาย
It's okay พี่ลูคัส
ที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตา
มาดามเหมืองทอง